สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของเลสเตอร์ซิตี้ หากแฟนบอลอยากร่วมสนุกนะครับสามารถรับทันทีหนึ่งร้อยพร้อมรับเสื้อบอลฟรีนะครับสนใจแอดไลน์ลีใต้คลิป เริ่มต้นกันที่บิลรอสแจ้งสาเหตุที่วาร์ดี้ไม่ยิงจุดโทษในเกมคาราบาวครับเบรนเจอร์นะครับนายใหญ่ของเลสเตอร์ซิตี้กล่าวหลังเกมเมื่อพวกเขาพ่ายต่อ liverpool ในการดวลจุดโทษตัดสินเกมคาราบาวครับรอบแปดทีมสุดท้ายโดยเปิดเผยว่าวาร์ดี้นั้นดาวยิงคนสำคัญของทีมไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งในมือสังหารจุดโทษเนื่องจากมีการบาดเจ็บเลสเตอร์พ่ายในเกมนี้แบบดราม่าสุดๆหลังจากที่ออกนำไปก่อน สามหนึ่ง หลังจากมาเสียประตูตีเสมอ สามสาม ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วก็เข้าสู่การยิงจุดโทษซึ่งพวกเขานั้นพ่ายเกมไปในท้ายสุดหลังจากการยิงถึงคนที่หกครับของทั้งสองทีมโดยที่วาร์ดี้นั้นผู้ซึ่งอยู่ในสนามและมักจะทำหน้าที่เป็นมือสังหารคนแรกของทีมหลังกลับไม่ได้เดินหน้าออกไปรับหน้าที่นี้เราไม่สามารถเปลี่ยนตัวเขาออกได้ได้เขารู้ดีว่าการบาดเจ็บที่กล้ามเท้าโคนขาหลังของเขาประมาณสามสิบนาทีก่อนเกม และนั่นทำให้เขาเนี่ยไม่ได้รับงานยิงจุดโทษซึ่งเขาจะเป็นคนรับหน้าที่คนแรกเสมอเรามีเฮียนาโซและก็เวทกาดเพิ่งกลับมาฝึกซ้อมได้แค่วันเดียวลงสนามในเกมนี้เราต้องใช้มาร์คอัลเบรตันลงเล่นแบ็คขวาแล้วก็บิลเฟเอเนดี้ลงเล่นเป็นกองหลังตัวกลางสุดท้ายนะครับเราพยายามอย่างดีที่สุดและทีมนั้นได้แสดงสปิริตของทีมออกมาครึ่งแรกเนี่ยเราทำงานของเราได้ดีการมาที่แอนฟิลด์แล้วก็ยิงได้สามประตูในเกมนี้ผมคิดว่าเราสามารถยิงได้ สี่ถึงห้า ประตูด้วยซ้ำแต่เกมรับของเราถูกทำลายด้วยคุณภาพในเกมของ liverpool แม้สุดท้ายแล้วนะครับเราจะพยายามอย่างหนักเพื่อเข้าสู่รอบสุดท้ายของการเสียประตูในนาทีที่ เก้าสิบบวกห้า เป็นสิ่งที่น่าผิดหวังสำหรับนักเตะทุกคนพวกเขาทุ่มเทสุดกำลังแล้วในเกมนี้ ข่าวต่อมาครับแฟนๆของเลสเตอร์นั้นไม่พอใจผู้เล่นของ liverpool ส่งผลให้เบรนแดน โรเจอร์นั้นได้รับผลกระทบหนัก ริคาร์โด เปเรล่าครับปราการหลังของเลสเตอร์ถูกเปลี่ยนตัวออกมาจากเกมที่พบกับ liverpool เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาหลังจากที่ได้รับบาดเจ็บหลังจากที่เข้าสกัดไทเลอร์เมอร์ตันมิดฟิลด์ของ liverpool โดยมาร์ค อัลมิรตันนะครับลงเล่นแทนเขาในขณะที่เลสเตอร์นะครับนำ สามหนึ่ง ซึ่งมาจากผลงานของวาร์ดี้สองประตูแล้วก็อีกหนึ่งประตูเป็นของเจมส์เมดิสันที่ผ่านอาการบาดเจ็บที่เข่าแล้วก็เอ็นร้อยหวายขัดขวางจากความก้าวหน้าของเปเรราที่สนามคิงส์สเตเดียมแล้วเกมล่าสุดนะครับที่พบกับ liverpool เขาได้รับบาดเจ็บอีกครั้งหนึ่งจากการบาดเจ็บทำให้แฟนๆของเลสเตอร์นั้นไม่พอใจแล้วก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าในช่วงเวลานี้โรเจอร์ควรตระหนักถึงความสำคัญของผู้เล่นมากที่สุดเนื่องจากพวกเขานั้นเป็นผู้เล่นที่รับบาดเจ็บและเป็นผู้เล่นที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ดังนั้นนะครับไม่คุ้มเลยนะครับที่เลสเตอร์จะเสียผู้เล่นไปในช่วงเวลานี้ของฤดูกาลและก็เป็นแฟนบางคนเนี่ยกล่าวจาก liverpool ที่ทำฟาวล์นะครับไม่มีการทักท้วงโดยกรรมการให้ใบแดงแก่ผู้เล่นของ liverpool เนื่องจากนี้นะครับเลสเตอร์ยังได้กล่าวว่าเสียใจที่เปเรรานั้นต้องออกสนามโดยผู้เล่นของเกม liverpool ไม่ได้รับใบเหลืองหรือใบแดงแต่อย่างใด สำหรับข่าวต่อมาครับว่าโรเจอร์นั้นเผยยากจะยอมรับผลการแข่งขัน เบรนแดน โรเจอร์นะครับผู้จัดการทีมของเลสเตอร์เผยการแข่งขันในคาราบาวครับเป็นเรื่องที่ยากจะยอมรับหลังจากที่ทีมนั้นต้องตีเสมอในนาทีสุดท้ายและต้องพ่ายให้ต่อ liverpool ในช่วงดวลจุดโทษ สี่ต่อห้า หลังเสมอกันในเวลาปกติ สามสาม ทำให้ทีมนั้นต้องตกรอบในศึกคาราบาวครับรอบแปดทีมสุดท้ายอย่างน่าเสียดายพวกเราเนี่ยเล่นด้วยกันได้ตามวิธีที่เราเล่นของเราดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่น่าเสียดายจริงๆกับทุกคนที่เปลี่ยนไปและทุกอย่างนะครับที่เราทุ่มเท ต่อสู้ในครึ่งเวลาหลังเนี่ยเราเสียประตูตีเสมอในนาทีที่ เก้าสิบห้า เป็นเรื่องที่ยากจะยอมรับได้จริงๆสำหรับนักเตะนักเตะของเรานะครับทุ่มเทอย่างเต็มที่แล้วก็ได้แสดงความกล้าหาญรวมถึงสปิริตที่น่าเหลือเชื่อออกมาในครึ่งหลังดังนั้นนะครับมันจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมจึงผิดหวังแทนพวกเขาที่ต้องมาเสียประตูตีเสมอในช่วงท้ายเกม อาการบาดเจ็บของริคาโรเปเรราและก็ชักลาซุนซูนะครับต้องรอและก็ดูการครั้งหนึ่งเรามีนักเตะ สองสาม คนที่มีปัญหากับการลงเล่นเกมนี้วาร์ดี้เองก็มีปัญหาเรื่องความฟิตในเกมเช่นเดียวกันในช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายนะครับเขามีอาการตึงที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังส่วนซุนซูนะครับมีอาการตึงที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังอีกครั้งหนึ่งดังนั้นนะครับเราต้องมารอดูกันนะครับว่าอาการของพวกเขานั้นจะหนักหนาแค่ไหนในอีก สองสาม วันข้างหน้าโรเจอร์ได้กล่าวทิ้งท้าย นี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของ Leicester City ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ